สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ 4 มิถุนายน 2558 ค่ะ สำหรับราคาทองคำในคืนนี้นะคะ ราคาทองคำยังคงแกว่งตัวในกรอบแคบบริเวณ 1,180 ถึง 1,185 เหรียญ เนื่องจากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐ เมื่อคืนนี้ที่ออกมาดีขึ้น ขณะที่ค่าเงินยูโรแข็งค่าขึ้นมาสูงสุดที่ระดับ 1.1378 ยูโรต่อดอลลาร์ เนื่องจากกระแสข่าวที่กรีซมีโอกาสที่จะเจรจากับกลุ่มเจ้าหนี้ได้สำเร็จ และในคืนนี้จะต้องติดตามการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐได้แก่ Unemployment Claim ที่คาดว่าจะออกมาดีขึ้น ราคาทองคำสามารถยืนเหนือแนวรับสำคัญได้ที่บริเวณ 1,180 เหรียญ โดยหากราคาไม่หลุดแนวรับบริเวณนี้ลงมา มีโอกาสที่ราคาจะ rebound กลับขึ้นมาทดสอบแนวต้านบริเวณ 1,190 เหรียญ และ 1,200 เหรียญตามลำดับ แต่หากหลุด 1,180 เหรียญลงมา จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,170 เหรียญ ในขณะที่แนวโน้มทองคำในระยะกลางและยาว ยังเป็นทิศทางขาลงอยู่ และยังติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะคะ แล้วกลับมากับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ